ถึงไงค่ะ ไทยออกบ้านแวว
แต่งตัวแต่งตัวบึ้มบั้มบึ้มบั้มสิพากันไปไสนี่
สวัสดีค่ะ
หึ
ฮะคุณย่า
พากันไปไส
อัน คือแบบนี้คุณย่า
ว่า
หนูสิพาอันน้องไข่มุกนะคะแล้วก็ อันนี้นานะคะแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์ค่ะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ไปเลี้ยงไส
ค่ะอยู่หน้าบ้านคุณย่าเลยล่ะค่ะย่างไปก็ฮอด
หม้องใด
นี่ทางออกไปใกล้กับบ้านลุงอำนาจ
อ๋อไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอะไรอะก๋วยเตี๋ยวหมู
ค่ะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูคุณยายกินบ่ได้
กินบ่ได้บ่เป็นหยังกินข้าวแล้ว
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
อืม
แล้วก็สิไปอันอัน
มื้อนี้มีโปรแกรมไปไสมื้อนี้
แล้วก็สิเข้าสำนักงานสิไปอันอันแจกมาลัยน้ำใจของ เอฟ ซี ให้บ้านฮักเป็ดน้อยให้มา ที่ให้มาทุก
อ๋อ
อี พี แล้วหนูก็เลยแบบว่า อันอยากให้อันกำลังแรงใจอันผู้เพิ่นเป็นแดนเซอร์อะนะคะคุณย่าเพิ่นเต้นเพิ่นฟ้อนเพิ่นรำให้อะค่ะ
อ
หนูก็เลยอืยากเอาไปน้ำใจหนูหนูก็มีบ่หลาย
ม
ต่อให้หนูบ่มีใช้แต่ว่าหนูก็น้ำใจของหนูหนูอยากแบ่งปันคนอื่นนำเพราะได้มีกำลังใจไปสู้ไปกับหนูค่ะคุณย่า
เออ เออ
หนูก็เลยสิขออนุญาตคุณย่าด้วยค่ะ
จ้ะไม่เป็นไร
ไปกับไข่มุกยืมรถเอาผาดคุณย่าค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไปสำนักงานน่ะ
อันอุ้ย อันพาไข่มุกกับน้องนี่นาไปกินแล้วก็หนูสิแลนไปสำนักงานแลนออกกำลังกายไปเลยค่ะคุณย่า
เออบ่ธรรมดาตัวนี้แล่นไปจั่งใดสิบ่เป็นลมบ่
บ่ค่ะคุณย่ามีหมวกแล้วหนูใส่หมวกแล้วหนูสิแลนไปเลยออกกำลังกายฮึบฮึบฮึบ
อ่าไปคนเดียวนี่
อันก็สิมีอ้ายๆเขาเจ้าขี่รถจักรตามก้นอยู่ค่ะแต่ว่าหนูแล่น
อืมมาราธอนบ่
หนูก็สิ ค่ะหนูก็สิเฮ็ดแบบนี้คุมื้อคุมื้อตอนแลงค่ะ
โอ้โอ้คันเฮ็ดได้ซุมื้อมันก็ได้แหล้ว
ค่ะ
คันทำได้ซุมื้อเนี่ยมันก็ได้ทุกมันก็สิลดหุ่น
เพราะว่าไกลเติบเดะจากนี้สำนักงาน
ว้ายบ่แม่นธรรมดาเดะ
บ่แม่นใกล้ๆเด้อค่ะ
เสื้อสิ แล่นเสื้อสิอั่นไปอ้อมยูเทิร์นกลับมาพู้นน่ะ
อยู่เดิน คุณย่า
<laughs> สิไปยูเทิร์นกลับมาบ่
อืม
อืม
ก็ก็ไปตามเพิ่นแล้วค่ะคุณย่า
เออโอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดามื้อนี้บ่ได้กินข้าวอยู่เรือนแม่นบ่
ค่ะ อันสิไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะสิพาไข่มุกไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้องนีน่าเพิ่นได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนำค่ะ
อื ม แล้วจั่งสิให้อั่นน้องกลับมา
ค่ะ
อืม ไปเลี้ยงเขาก็ดีแล้วล่ะมีน้ำใจไมตรี เราได้มาเราก็แบ่งปันไปบ่บ่ได้เป็น อ่าอิหยังมากมาย
ค่ะ
เราต้องไม่ไม่ต้องไปซีเรียสคือเราแบ่งปันกันไป
แล้วก็สิ แล้วก็สิฝากเงินให้พ่อให้แม่ใช้นำเพราะเพิ่นก็บ่มีทางบ้านนะคะ
อืมโอ้เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อัน ได้ยินว่าไปหาหอยสาลี่มาให้อันผู้เพิ่นมาเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี่เพิ่นก็เมื่อยแรง
อืม
ค่ะเพราะว่า
เขาเจ้ามาเบิ่งไลฟ์สดบ่อยู่หั้นน่ะ
ค่ะคุณยา
อยู่บ้านบ้านแม่บ้านแม่บ้านพ่อน่ะบ้านแม่ตูนคำนั่นบ่คำตูนนั่นบ่
โดยโดยคุณยา
อ๋อ แสดงว่าเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่หั้นไลฟ์สดทุกมื้อเดะนี่ มื้อใดไลฟ์สดนี่แม่นบ่
โดยเฉพาะ
เห็นอยู่ในคลิปดอกหวา
โดยเฉพาะวันเสาร์คุณย่า
อืม เฉพาะวันเสาร์ เสาร์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
โดย
เพิ่นก็สิมาเบิ่งอยู่หั้น ขอนกันอยู่หั้นคือฮวกนี่บ่ เออ
โดย หนู หนูก็ดีใจค่ะ
โอ้แสดงว่าพี่น้องฝั่งซ้ายก็บ่ธรรมดาเดะ
โดย
เขาเจ้าก็ให้กำลังใจกันหลาย ให้กำลังใจกันดีเดะเนาะ โอเคอยู่เดะ
โดย
ป๊าด บ่ธรรมดาตั่วนี้ เอาให้โด่งให้ดัง ให้มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายหลาย ให้มีผู้รักผู้แพง ให้มีผู้อ่า
โดยสาธุ
บ้านรักบ้านแพงเอามาลัยมาให้ เอา
โดย
อ่า ให้รางวัลน้ำใจอีหล่า แล้วก็ให้โด่งให้ดัง ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย โดย
ก็อยู่ที่เรานี่ล่ะ
โดยคุณย่า
บุญมาวาสนามีมันก็สิดีสิเด่นสิโด่งสิดังไปดอก แฟนคลับเอฟ
โดย
ซี เพิ่นก็ช่วย ผู้เพิ่นนั่นบ่มักก็บ่เป็นหยัง
โดย
ร้อยหนึ่งก็สิมีอยู่ดอกสองสามคนนี่ล่ะผู้บ่มักก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง
โดยคุณย่า
เออ เพิ่นก็รักก็หอมเราหลายอยู่ดอก ถือว่าเราเนี่ยเป็นคนของประชาชนตอนนี้น่ะ กระแสกำลังมาเดะ หอบฝันข้ามฝั่งโขง
โดย ฝากคุณย่านำแหน่เด้อค่ะ
ฝาก โอ้ย ไลฟ์ซุมื้อ เบิ่งซุมื้อ ปั่นซุมื้อเอาโลด ตื่นขึ้นมาปั่นแต่ดึกดึกพู้น
โดย
ปั่นยามมื้อเช้า ปั่นยามมื้อแลง โอ้ บ่ธรรมดา เดี๋ยวนี้ก็ได้แปดแสนกว่าแล้วเนาะ
โดยขอบคุณ
ใกล้แล้วใกล้สิฮอดล้านแล้วพี่น้อง
โดย
ปั่นช่วยกัน ปั่นทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนั่นล่ะ บ่ได้เรียกว่ามื้อนั้นมื้อนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ได้ว่าดอก
โดย
ปั่นช่วยกันพี่น้องทั่วโลกนี่ คัน อ่า ให้กำลังใจกัน ช่วยปั่นช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนอีหล่าก็สิโด่งสิดังไปได้ก็ญ้อนเพราะแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกไม่ใช่ธรรมดา
เอฟ ซี ค่ะพ่อ ๆแม่ ๆ ทางฝั่งไทยและก็ทางยู
ใช่
เอส เอ ทั่วโลกนะคะพี่น้อง
ทั้งต่างประเทศในประเทศแล้วก็พร้อมทั้ง อ่า เอฟ ซี ฝั่งซ้าย
ค่ะ
โอ้ หลายอยู่เดะ ฝั่งซ้ายก็ว่าหลายอยู่เดะ
โดยคุณย่า
เออ ฟัง ฟังข่าวนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งในคลิปนี่เขาเจ้าก็ว่าให้อีหล่าเนี่ย เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งใน อั่น ฝั่งลาวพู้นเดะเนี่ย
เห็นเพิ่นว่ามีทางฝรั่งเศสนำ หนูก็ว่าดีใจแรง
โอ้ เอฟ ซี น่ะ
โดย
แม่รักบ่ บ้านรักบ่
หลายคนแบบพี่น้องทางฝั่งไทยอยู่ฝรั่งเศส แล้วก็พี่น้องคนลาวเราอยู่ทางฝรั่งเศสหลายแรงคุณย่า
โอ้ โอ้ ต่างประเทศบ่แม่นน้อยประเทศตั่วนี่
โดย
อเมริกา เอ่อ ยู เอส เอ อะไรหลาย ๆฝรั่งเศส
ฝรั่งเศ ส ออสเตรเลีย โอ๊ย หลาย หลายแรงค่ะคุณย่า
ออสเตรเลีย โอ้ โอ้ฟินแลนด์
โดย โดยหลาย
ไม่ธรรมดาเดะ
ทั่วโลกค่ะคุณย่า
เยอะแยะเยอะแยะทั่วโลกเลย
โดย
คุณย่าก็ดีใจด้วยเด้อ ให้อีหล่าไปถึงฝันถึง ไปถึงฝั่งถึงฝันเด้อลูกเด้อ
โดยคุณย่า
สมกับความมุ่งหวังตั้งใจที่อีหล่ามา
โดย
มาหอบฝันข้ามฝั่งโขงมา
โดย
คิดว่าให้อีหล่านี่ได้ตามฝัน ให้โด่งให้ดัง ให้เด่นให้ดี เราก็อย่าไปซีเรียสนำ เอฟ ซี ผู้บางคนผู้บ่หวังดีกับเรา เราก็อย่าไปสนใจ
โดย
คือดูแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ถ้าคนไหนดีกับเราเราถึงค่อยคุย
โดย
คนไหนไม่ดีกับเราก็ปล่อยผ่านไปเลย ไม่ต้องสนใจเลยค่ะ
โดย
เอาตัวเราให้มันดี
โดย
คิดดีทำดี เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆมาสู่ตัวเรา
เดี๋ยวหนูสิไปซื้อ
อืม
อั่น น้ำยาล้างเล็บนำ หนูอยาก อยากทาเล็บให้คุณย่า
อ้าว โอเค
โดย
เพราะว่าตอนนี้อะ
โดย
เดี๋ยว อ่า
เพราะว่า
ให้
หนูหนูว่าสีแดงคุณย่ายังอยู่บ่คะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวหนูอั่นมาเฮ็ดเล็บให้คุณย่า
อืม ไม่มีสีก็ไม่มี
เดี๋ยวหนูไปซื้อมาใหม่ค่ะคุณย่า
เออ นี่แหละ เพราะว่าเราทำไปแล้วก็คิดดีทำดีนั่นแหละ
โดย
คนเขาเจ้าญ้องว่าเราดีก็หลาย แต่คนว่าเราบ่ดีนั่นก็เพื่อความอิจฉาตาร้อนนั่นล่ะ คนที่ว่าเราบ่ดีก็อย่าไปคิดอิหยังมากมาย คนที่รักเราเยอะแยะทั่วโลก อืม เราก็คิดดีทำดีให้พี่น้องเราได้เห็น เพิ่นก็สิภูมิใจกับเรา แล้วเพิ่นก็สิมีสิ่งดีดีมาให้เรา เราก็น้อมรับเอาสิ่งดีดีที่เพิ่นให้เรามา ทุกสิ่งทุกอย่างนี่
โดย
อะไรก็ไม่สู้เราทำดีหรอกลูกซื่อสัตย์สุจริต
บาง เห็น
คิดดีทำดีอะไรมันก็จะ
หนูหนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น
ผลดีก็จะตอบเรามา
เอฟ ซี ถามมาค่ะคุณย่าว่า
ว่า
อันสร้อยคอไปไสคำหล้าคือบ่เห็นใส่
เออ เออ ๆ ๆ แม่น ๆ
อันหนูก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะในความห่วงใยค่ะบ่ได้ไปไสค่ะพี่น้องอยู่นำหนูนี่ล่ะค่ะ
อืม อืม
อันหนูก็สิเก็บไว้อันเมือบ้านให้แม่ค่ะพี่น้องหนูก็หนูใส่แล้วแต่ว่า
อ๋อ อืม
หนูก็เว้ากับแม่แม่วิไลพรแหละค่ะแม่ก็ว่าบ่เป็นหยังอีหล่าได้ใส่แล้วแต่ว่าหนูอยากเก็บให้แม่ใส่ก่อนหนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่นำหนูได้อีกจักปีจั่งซี้นะหนูก็อยากให้ความสุขกับแม่นะคะเพราะว่าแม่มีคนเดียวในโลกแล้วก็สิมีตามตามมาก็ญ้อนอ่าเราคิดดีทำดีนะคะพี่น้องค่ะ
เออ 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 อืม เออๆ อื ม แม่น โอ๊ย ดีแล้วอีหล่ารู้จักกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องก็ถือ โอ้ มันสุดยอดของมนุษย์แล้วล่ะ
โดยคุณย่า
คนเราน่ะ ถ้ารู้จักกตัญญูกตเวทีต่อ เอ่อ บุคลากร ต่อพี่ต่อน้อง ต่อพ่อต่อแม่ ต่อผู้บังเกิดเกล้าเรา มันก็สุดยอดของมนุษย์แล้ว คือบ่ไปไสความดีนี้ เพิ่นก็สิส่งผลตอบแทนเรามา ให้เราได้โยโย่ยิงยิง สมมุติว่าเรามีอยู่ร้อยเท่า แล้วเราไปให้พ่อให้แม่ บัดนี้ผลที่ตอบแทน พ่อแม่ก็สิให้พรให้เรามาร้อยเท่าพันเท่า หลายกว่าเก่าอีหล่า
เหลือที่เหลือ
จำไว้เด้อคำนี้เด้อ
ที่เหลือก็คือตอบแทนผู้มีพระคุณก็คือคุณย่าแล้วก็
ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หนูก็หนูก็ยังบ่ลืมค่ะพี่น้อง
เอ่อ ค่ะ ให้อีหล่ากตัญญูกตเวที
ขอบคุณโอกาสหลายๆเด้อค่ะ
จั่งซี้ตลอดไป ให้รู้จักเป็นคนรู้ผู้ดี
โดย
มันก็สิมีสิ่งดีดีมาตอบแทนอีหล่า ไปไสก็บ่ตาย เพิ่นว่า
โดยคุณย่า
ได้มาก็กินบ่หมกจกบ่เบิด
โดย
เออ นี่ล่ะ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือเป็นสิ่งตอบแทนที่มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็เราก็สิโยโย่ยิงยิง เราก็สิดีตลอดไป เราสิร่ำสิรวย กินบ่เบิดจกบ่เบิด พี่น้องไปไสมาไสก็ให้มีพี่มีน้อง ให้มีพ่อมีแม่ ให้รู้จักกตัญญูรู้คุณ ไปไสก็บ่ตาย บ่อึดแต่ผู้รัก บ่อึดแต่ผู้สิให้เรา
โดย
นี่ล่ะจักหน่อยก็สิได้รถตู้รถหยังมาแล้วเดะบาดนี้
สาธุ
มีผู้เอารถตู้มาให้ขี่ส่วนตัวแล้วเดะบาดนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณ ถือว่าเป็นบุญของอีหล่าแล้วเดะ
โดย
ที่อีหล่าเป็นบุญเป็นคุณต่อพ่อต่อแม่แล้วก็ต่อพี่ต่อน้องแล้วก็ต่อคุณย่านี่ล่ะ
โดย
จักหน่อยก็สิมีนะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิเอารถตู้มาให้นั่งให้ขี่ ให้อีหล่าได้มี เอ่อพาไปพามาได้ได้มีขามีแข้ง
โดยคุณย่า
แล้ว จากรถตู้อันงวดก่อนนี่ก็ได้ทองได้เงินบัดนี้จะบัดนี้ก็สิมันได้รถตู้ได้รถตู้มาแล้วต่อไปเฮาก็สิเป็นบ้านเป็นซองเป็นอยากได้หยังก็สิได้เบิดซุอย่างหั่นล่ะอีหล่าให้เฮาเป็นตัวของตัวเองเด้อ เป็นตัวของเราเองอย่าไปสนใจกับผู้อื่น สิ่งที่บ่เป็นตาสนใจอย่าไปสนใจ
โดย
สิ่งที่สนใจเฮาก็ยังสนใจนี่ล่ะคำที่ย่าพูดนี่มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย ย่าก็หวังดีเอ่อคือเต็มร้อยต่ออีหล่า
โดย
คือทุกสิ่งย่าเต็มร้อยกับหนู เอ่อแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็ดูว่าเขาเต็มร้อยกับหนูมาผู้ใดเต็มร้อยกับหนูหนูก็จังเต็มร้อยคันผู้ใดบ่เต็มร้อยก็ตามนั่นล่ะเนาะ
โดยคุณย่า
เออโอเคค่ะเอาไปอีหล่าบัดนี้
โดยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบใจหลาย
ให้อีหล่ามีความสุขอย่าเก็บอย่าจนไปไสมาไสก็ให้มีผู้ฮักผู้แพงให้มีผู้อ่ามาอุปถัมภ์ค้ำสู้ให้เดาให้ดังให้ร่ำให้รวยให้ได้ร้อยล้านพันล้านให้เอ่อพ่อมานพกับแม่พร พ่อมานพนำวงศาหมอลำเอ่อเพชรลำเพลินสายจวดแล้วก็แม่พร พิรดีอยู่บนเนาให้เขาได้เพิงผ้าอาศัยให้อีหล่าพาพ่อพาแม่พายาไป เอ่อโดยที่ว่าร่ำร่ำรวยรวยกินบ่บกจกบ่ลงกินบ่บกจกบ่เหมิดเด้อลูกเด้อไปไสมาไสก็ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สิ่งดีๆไม่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ๆค่ะ
เด้อเอาอยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยจ้า
โดย สาธุสวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไป โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะเอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ แต่งจวดจ้าฟาด เอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะบ๊ายบาย ขอบคุณ